สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เออ กลับมาเจอกันนะคะ ในช่องรีวิวนิยายวายนะคะ นิยายวายจีนโบราณนะคะ คือถ้าไม่วาย ถ้าไม่จีน ถ้าไม่โบราณเนี่ยก็จะไม่ค่อยอ่านนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสเต็ปแบบว่าไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยอยากรีวิวนะคะ ต้อง ถ้าช่องเนี้ยค่ะ ต้องเป็นชื่นชอบแบบนิยายวายเท่านั้นนะคะ เออ ทีนี้ วันนี้นะคะ ก็จะมาในเรื่องของมฤคคำนึงนะคะ มฤคคำนึงเนี่ยก็จะเป็นนิยายวายแนวย้อนยุคมาเกิดใหม่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองเล่มจบนะคะ เนื้อเรื่องก็จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ค่อยหวือหวาแบบอ่านไปแล้วใจเต้นตุ๊บตับ หรืออ่านไปแล้วแบบยุ้มยิ้มในกระจิตกระใจอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่เป็นแบบนั้น แล้วก็ถ้าใครที่รอคอยฉาก เอ็น ซี นะ ต้องบอกว่า คือเราเคยอ่านที่มันเป็นฉาก เอ็น ซี แบบอลังการกว่านี้ค่ะ แต่พอมาอ่าน มาอ่านเรื่องนี้ฉาก เอ็น ซี มันจะ น้อยไปหน่อยนะคะ แล้วก็พอ เออ พอ พอจะเข้าไปมันไม่ถึงกับใจแบบยุ้มยิ้มนะคะ ไม่ถึงกับ เอ่อ หัวใจเรากระชุ่มกระชวยนะคะ มันเป็นธรรมดา ฉะนั้นถ้าคาดหวังกับฉาก เอ็น ซี เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะนะคะ แต่ก็มีนะคะ มีอยู่แต่ก็ไม่เยอะ อ่ะ ทีนี้ งานเขียนนะคะ เรื่องนี้จะเป็นงานเขียนของหลี่เย่เชียนเหอนะคะ แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของ Iris Book นะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะเป็นแนวกับชาติมาเกิดทั้งสองคน ทั้งพระเอกและนางเอก ที่นี่เราขออนุญาตเรียกชื่อเป็นพระเอกแล้วก็น้องแล้วกันนะคะ แทน แทนนางเอกว่าน้องนะคะ คือนางเอกชื่อหลี่ซินนะคะ พระเอก พระเอกกับน้องเนี่ยค่ะ กลับมาเกิดใหม่ แต่ต่างคนต่างไม่รู้นะคะว่า ว่า แต่ละคนน่ะ มาเกิดใหม่ แต่ทุกคนจำตัวเองได้ จำชาติที่แล้วของตัวเองได้ว่าทำอะไร ทำอะไรยังไง แล้วก็จำได้ แล้วย้อนกลับมาเกิดในตอนที่อายุน้อยๆนะคะ อืม เขามาเกิดทั้งสองคนก็มาเกิดตอนอายุน้อยๆ ตลอดระยะเวลานะคะ พระเอกก็ตามหานางเอกนะคะ เพื่อที่จะ อ่า ได้เจอกับนางเอก เพราะว่าใน ในชาติก่อนนะคะ นางเอกค่อนข้างที่จะ อ่า ชั่วร้าย <laughs> ต้องว่าอย่างนี้นะคะ ชั่วร้ายเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ คือเป็นศัตรูกับคน เยอะมากค่ะ แล้วจึงทำให้ในอดีตชาติของเขา จบชีวิตแบบไม่สวยนะคะ พระเอกก็เลยต้องการที่จะกลับมาแก้ไขในจุดนั้นด้วยนะคะ แต่ก่อนเนี่ย น้องนะคะ นายเอกของเราเนี่ย ก็คือเป็นเกอลู่โหนะคะ เป็นตำแหน่งที่แบบ รีดไถนะคะ เหมือนไปเก็บสวยบรรณาการโน่นนี่นั่น แต่ว่าด้วยความแค้นปนความแค้นตัวเองด้วยนะคะ ก็เลย คือเก็บโหดนะคะ จึงทำให้พวกตระกูลใหญ่ๆนะไม่ชอบ มันจึงนำมาสู่การจบชีวิตที่ไม่สวยนะคะ พอกลับมาชาตินี้ปุ๊บ พระเอกก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้นางเอกไปเดินทางที่ผิดอีกแล้วนะคะ ก็เลยตามหานางเอก ทีนี้มันก็จะมีเหตุการณ์นะคะ ชักนำให้พระเอกเนี่ยได้ไปเจอกับนาง อ่า กับน้องนะคะ ไปเจอกับน้อง ทีนี้ ตัว ตัวพี่นะคะ ตัวพี่ พี่ก็คือพระเอกนะคะ ตัวพี่เนี่ยเจอน้องปุ๊บจำได้เลย เพราะว่าสีตาของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลักษณะพิเศษนะคะ แล้วก็ไม่ว่าด้วยเหตุผลคนใดคือคนมันรักนะเนาะ มันชอบ แต่ก็เขาก็จำได้นะคะ เขาจำได้แล้วก็ขอ ขอนายเอกนะคะ มา มา อ่า ติดตามตัวเองนะคะ ทีนี้ครอบครัวที่สกุลที่รับเลี้ยงนายเอกนะคะ ก็ไม่ได้ดีมากนะคะ แบบก็ทารุณแล้วก็ไม่ ไม่ดีกับ กับน้องเลยล่ะค่ะ อืม น้องก็เลยมานะคะ พอมาเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ติดตาม ติดตามตัวพี่ไปนะคะ อ่า พอทีนี้พอติดตามกันใช่ไหมคะ ก็จะแบบว่าเข้าอยู่ด้วยกันนะคะ เขาก็จะน่ารัก คือต้องบอกว่านะ อ่า นายเอกเรื่องนี้ค่ะ ขี้อ่อยมากนะคะ คือ ชอบหยอดนิดหยอดหน่อยตัวพระเอกนะคะ พระเอกก็แบบ พระเอกน่ะชอบแต่ว่าเก็บอาการนะคะ แต่ว่าตัวนายเอกเนี่ยจะชอบเป็นคนที่แบบ คือสไตล์เหมือนเว่ยอิงนะคะ อืม คล้ายๆกันเลยนะ ถ้าอ่านไปจะได้อารมณ์คล้ายๆแบบนั้น คือชอบยั่วชอบยุ แล้วก็เหมือนเหมือนชอบอ่อยนั่นแหละ เออ ทีนี้เขาก็อยู่ด้วยกันค่ะ แต่พอมันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ทำให้เขาต้องจากกันอีก อืม แล้วตัว ตัวน้องนะคะ ก็จะได้เจอกับอาจารย์ อาจารย์เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนรักของพ่อ พ่อของน้องนะคะ ก็เลย ทีนี้ เป็นศิษย์ติดตามอาจารย์ อาจารย์คนนี้คือดีมากๆเลยนะ แต่อดีตชาติน่ะ นายเอกได้ชื่อว่าเป็น เป็นบุคคลที่ฆ่าอาจารย์ตัวเองนะคะ แต่มันก็จะมีเหตุผล หลังๆเขาก็จะค่อยๆเปิดปมนะคะ เปิดปมว่าทำไมนายเอกถึงต้องฆ่า ทำไมต้องคนเนี่ยถึงได้ตาหน้าว่านายเอกเนี่ยชั่วช้าสามัญฆ่าอาจารย์ตัวเองได้ คือตอนอ่านนะคะ เรารู้สึกว่าน่ารักมากเลยนะ ตัวอาจารย์กับ กับนายเอกนะคะ คือเขาน่ารักเลยเลยค่ะ เวลาอยู่ด้วยกัน เวลาคุยกัน เวลาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เขาน่ารักนะคะ อาจารย์ก็จะแบบกวนๆ สไตล์กวนๆหน่อยนะคะ คือเรื่องเนี้ยพระเอกนางเอกก็หล่อนะคะ อาจารย์ก็หล่อ ตระกูลอาจารย์เนี่ยก็หล่อหมดนะคะ แม้แต่ แม้แต่อาจารย์ลุงก็ยังหล่อนะคะ เออ หน้าตาดีกันหมดนะคะ แล้วก็ ก็ดำเนิน อ่า ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ฉากประทับใจนะคะ ประทับใจ อ่าฉากแรกเลยค่ะ ฉากแรกเลยก็คือฉากที่น้องน้องของพระเอกนะคะ เจอกับนายเอก คือน้องพระเอกนะคะ อัธยาศัยดีมาก ก็คือชอบนายเอกนะคะ อันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นใจ เพราะ เพราะนายเอกนะคะ อดีตชาตินะเขาจะเป็นค่อนข้างแบบเหมือนไม่มีใครเหมือน คือแม้แต่อาจารย์ก็ยังฆ่า พ่อแม่ก็ล้มหายตายไป แม้แต่ตัวพระเอกเองนะคะ ในชาติก่อน ถึงถึงลึกๆเขาจะรักนางเอก แต่ว่าก่อนที่นางเอกจะตายจากนะคะ มันเป็นความทรงจำที่ไม่สวยน่ะนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาน่ะว้าเหวอืมรู้สึกแบบเหงาในใจเหงาในจิตในใจ แต่พอกลับชาติมาชาติเนี้ยเขารู้สึกว่า เออเขามีใครใครต่อใครที่แบบเออเริ่มเป็นมิตรขึ้น เริ่มเริ่มแบบเริ่มคุยกับคนได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จิตใจก็เริ่มเมตตาขึ้น อืมทีนี้พระเอกกับนายเอกนะคะ ก็ไม่มีใครรู้นะคะ แต่ก็แอบคิดในจิตในใจตัวเองว่าเอ้ยจะทำเหมือนคิดไปเองมากกว่าค่ะ เรื่องเนี้ยทำอะไรก็คิดคิดคิดไปอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์หลังๆนะคะ ที่เขาเขาก็จะเผลอพูดตอนที่นายเอกนะคะกลับกลับไปรับตำแหน่งเกอลู่โหเออเกอลู่โหอีกครั้งทำให้พระเอกเนี่ยโมโหมากนะคะ ก็เลยเหมือนจะพูดว่าอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมอยากอยากให้เรื่องราวมันเป็นซ้ำรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าจะกลับไปแบบนี้อีกแล้วใช่ไหมอุตส่าห์แบบกันทุกอย่างเพื่อไม่ให้นายเอกนะคะ กลับไปสู่วังวนเดิม แต่สุดท้ายนายเอกก็กลับไปรับตำแหน่งอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะ อืมจุดจุดนั้นจึงทำให้รู้ว่าเอ้าจำได้เหรออย่างเงี้ยเออเป็น step แบบว่าเฮ้ยจำได้ด้วยเหรอจำฉันได้ด้วยเหรอในสมัยก่อน แล้วเออต่างคนก็ต่างแบบตะลึงอ่าตะลึงค่ะ ก็เลยบอกว่าเอ้าเจ้ารู้ตั้งแต่ตอนไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะคุยกันนะนะคะ ทีนี้พอรู้แล้วว่าต่างฝ่ายต่างมาเกิดใหม่ใช่ไหมคะเขาก็จะเริ่มคลายปมต่างๆนานานะ เรื่องเนี้ย แล้วก็ฉากหลังๆค่ะที่ที่เริ่มดำเนินไปคือเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ แล้วฉากที่สองที่เราประทับใจก็คือมันจะมีตอนคือเขาเป็นห่วงกันค่ะเขาจะชอบห่วงใยกันอ่าพระเอกนะคะ คือร่างกายอ่อนแอมันจะมีมันจะมีจุดจุดหนึ่งค่ะแต่แต่ไม่บอกให้ไปอ่านเอง ที่ทำให้ทำไมดวงจิตของพระเอกนะคะไม่แข็งแรงมันจึงทำให้อาอาจารย์ของของนายเอกนะคะต้องมาเสริมดวงจิตให้เขาก็จะเอาดวงจิตดวงจิตของสัตว์นะคะสามชนิดมาแล้วมันจะมีมันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือหมาป่าเออแต่มันเป็นหมาป่าพันธุ์พิเศษนะเออไปอ่านเองนะคะแล้วก็พอเอามาเสร็จปุ๊บ ในตอนที่มาเสริมดวงจิตนะคะสัญชาตญาณมันก็ยังจะอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเขาเออคือจิตวิญญาณตนนั้นนะคะคืออยากเกิดสัตว์คำว่าเกิดสัตว์นะคะละไว้ในฐานที่เข้าใจเขาจะ เอ็น ซี กันเออ เอ็น ซี ทีนี้พอ เอ็น ซี นะคะ นายเอกเนี่ยก็ยอมนะอืมยอมแต่ว่าด้วยความที่หมาป่านะคะมันชอบกัดชอบขบมันก็จะแบบเลือดไหลท่วมตัวพอตอนเช้าพ่อของพระเอกกับอาจารย์นายเอกเนี่ยมาเจอเออเหมือนแบบว่าเฮ้ยเหมือนโดนจับได้เหมือนแอบมาคบกันแล้วจับได้อย่างเงี้ยค่ะ พ่อพระเอกโมโหมากค่ะอาจารย์นายเอกก็แบบเหมือนโมโหมากเหมือนกันแต่อาจารย์น่ะก็รู้นะคะว่าลูกศิษย์ตัวเองเป็นคนยังไงถ้าไม่ยอมสักอย่างยังไงก็ไม่ได้นะคะก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายแต่ตัวพ่อของพระเอกน่ะรับไม่ได้เพราะว่าลูกตัวเองนะคะเป็นเหมือนแบบสูงส่งเก่งทุกอย่างแล้วก็ได้รับขนานนามในตอนนั้นๆน่ะนะคะคือเขาแบบค่อนข้าง perfect นะพระเอกน่ะ มันก็เลยทำให้พ่อนะคะค่อนข้างที่จะรับไม่ได้ในเรื่องนี้ก็เลยถามว่าเจ้าทำอะไรเออเจ้าทำอะไรทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่านายเอกก็ แอปค่ะแอปแตกเอ้ยนายเอกเนี่ยที่สุด แอปร้องไห้เออฟูมฟายแบบว่าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเสียใจ แล้วก็พูดว่า ได้ฉันแล้วประมาณว่าอารมณ์แบบได้ฉันแล้วจะจะไม่รับผิดชอบหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแต่งงานกับฉันนะอาจารย์ข้าจะแต่งงานกับเขาอย่างนี้เออ <laughs> ก็จะเป็นลมแบบนั้นแต่พ่อพระเอกเนี่ยรับไม่ได้ค่ะ คือสั่งให้พระเอก ไปรบไปรบชายแดน <laughs> นางเอกก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเฮ้ยทำไมอะอารมณ์แบบเหมือนสามีภรรยาเพิ่งได้กันแล้วสามีก็ไปออกรบไปสงครามอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าในตอนนั้นเขาก็แยกกันแป๊บหนึ่งนะคะแต่นายเอกนะ นายเอกก็จะตามพระเอกไปนะคะ ก็จะไปช่วยไปอะไรเขาก็จะไปช่วยกันรบโน่นนี่แล้วก็คลี่คลายนะคะคลี่คลาย เหตุการณ์ต่างๆนานานะคะแล้วก็ ทีนี้แล้วก็ กลับมานะคะ น้องของ คือต้องบอกว่ามันจะมีศิษย์ ศิษย์น้องของนายเอกนะคะในอดีตชาติจะเป็นศิษย์พี่นะแต่พอมาชาติเนี้ยค่ะเป็นศิษย์น้องนะคะ คือนายเอกก็ปูทางไว้ให้เขาขึ้นครองราชย์แล้วนะคะพอได้ขึ้นครองราชย์เสร็จปุ๊บ ต้องบอกว่า คือเขาน่ารักนะคะเวลาคุยกันสองคนเนี่ยนายเอกกับศิษย์น้องเขานะคะ ถึงคนนี้จะเป็นฮ่องเต้แล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่สัมพันธภาพของเขาก็คือก็ยังจะไปมาหาสู่กันนะคะ ทำให้ทั้งตระกูลอาจารย์อาจารย์ของเขาแล้วก็ คือคนที่อยู่รอบข้างนะคะ คอยได้รับผลที่ดีไปด้วยนะคะ ส่วนคนที่สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวยังไงกับเนื้อเรื่องมฤคคำนึงใช่ไหมคะ มันเกี่ยวกับกับหัวเรื่องมันยังไง ต้องอ่านไปค่ะ มันจะ มันจะมีกล่าวถึง เอ่อ กวางนะคะ กวางทองอะไรอย่างเงี้ย กวางน้อย อืม ดวงจิตกวาง มันก็จะสื่อถึงเนื้อเรื่องพอดีที่เขาตั้งไว้นะคะ ตอนแรกเรา เราคิดว่า เอ๊ะ มฤคคำนึงมันคืออะไรนะ เข้าใจแหละว่าคำนึงแปลว่าคิดถึงคะนึงหา อ่ะ มฤคะล่ะ ก็คงจะแปลว่ากวางนะคะ อืม อ่านไปเดี๋ยวก็จะรู้เองแหละ ทีนี้ เขาก็หลังจากที่เขา ช่วยกันรบแล้วนะนะคะ ในค่าย อ่ะ อีกฉากหนึ่งประทับใจ ในค่ายนะคะ มันก็จะมีแบบว่า เนื่องจากนายเอกเนี่ยชอบอ่อยใช่ไหมคะ เวลาพระเอกกลับมาเนี่ย ถึง ถึงจะมีเลือดมีอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความอยากนะคะ ก็ ก็จะแบบ เออ นั่นแหละนะคะ จึงทำให้พวกทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เฝ้ารอบกระโจมเนี่ยแอบตกใจเลยนะ <laughs> แล้วก็คือเรื่องเนี้ยจะชอบแบบ อารมณ์แบบเขากำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็ม ก็จะมีคนมาขัดตลอดเลย ตลอดจริงๆ หลายฉากมากที่เป็นแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่า โอ๊ย อีกแล้ว อะไรเนี่ย อีกละ จะเข้าด้ายเข้าเข็มก็เป็นอย่างนี้อีกละ อย่างเงี้ย คือมันไม่สุดนะนะคะ ใน ในด้านของ เอ็น ซี นะนะคะ มัน มันไม่สุด แล้วก็ในส่วนเนื้อเรื่องอื่นๆก็นั่นแหละค่ะ ไปลื่นๆเรื่อยๆนะคะ ก็ เอ่อ อ่ะ อีกอย่างนึงค่ะ มันจะมีละครโรงเล็กนะคะ เรื่องเนี้ย มันจะมีละครโรงเล็กก็คือเขาจะสอดแทรกเนื้อหาที่มันแบบว่า อ่ะ อย่างเราอ่านไปมันเครียดๆนิดนึงอย่างเงี้ย เขาก็จะ สอดแทรกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่าฉากตลกนะคะ ให้เราได้รู้ได้อ่าน ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ เนื่องจากเป็น สองเล่มจบ ถ้าใครชอบแบบว่าไม่หวือหวามาก ไม่พุ่งมาก ไม่ ไม่ลงมาก อารมณ์น่ะนะคะ แล้วก็ดราม่าไม่เยอะ คือเรื่องนี้ ดราม่าไม่เยอะ นายเอกพระเอกก็เก่ง อาจารย์คนรอบข้างอย่างเงี้ยก็น่ารักนะคะ ก็ เก่งแทบ เก่งเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ ภาพรวมนะคะ ภาพรวม ถามว่าถ้าชอบนะคะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่ ให้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันค่ะ มันบางทีเราอ่านไปเราก็ยังแอบ เอ๊ะ อย่างเงี้ย อ่านไปอีกก็ อืม อะไรนะ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถึงกับแบบว่า เฮ้ย ต้องอ่านให้จบนะ ต้อง ต้อง ต้องอ่านให้จบเดี๋ยวนั้น ต้องวางไม่ลงเดี๋ยวนั้น ไม่ถึงกับตรงนั้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น อาจจะเป็นแล้วแต่บุคคลนะคะ อันนี้โดยส่วนตัวพูดในมุมของ ของเรานะคะ เราก็จะพูดในด้านที่มันรวมแบบนี้ อืม ถ้ายังไงนะคะ ก็ลองไปตามหากันดูนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าอ่านนะคะ อ่า ถ้าชอบนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เขาจะมีลด สินค้าลดราคานะคะ อยู่ที่ช็อปนายอินนะคะ มันก็จะราคาถูกไปหน่อย หรือว่าถ้าไปซื้อที่อื่นได้อะไรยังไงก็ อ่ะ ก็แล้วแต่ค่ะ <laughs> แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ มีอะไรก็ฝากไว้ข้างล่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฟังจนจบ โดยส่วนตัวน่ะ คือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำเงี้ยค่ะ ก็เลยมาเล่า จะไม่ จะไม่เชิงสไตล์แบบรีวิวไปเหมือน เหมือน เหมือนกับนั้นนะคะ จะพูดใน ในด้านมุมของตัวเองซะมากกว่า คิดอะไรได้ก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เออ ก็คือขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอบคุณค่ะ